เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เดี๋ยวเรามาฟัง case study กันเลย กระผมได้มาวัดพระธรรมกายครั้งแรกตั้งแต่เป็นนักศึกษาแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ปี 2529 มชมมอะไรนะมแชมป์ไม่ใช่มเชยมแชมป์มแชมป์ เมื่อมาแล้วก็ประทับใจในการสอนธรรมะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เพราะทำให้รู้ว่าเราเกิดมาสร้างบารมี ได้เข้าใจเป้าหมายชีวิตที่ไม่มีอาจารย์หรือมหาวิทยาลัยใดๆในโลก จะให้ความรู้เหล่านี้ได้ นับตั้งแต่นั้นมาผมก็ตั้งใจสร้างบารมีทั้งด้วยตนเอง และทำหน้าที่กัลยาณมิตรตลอดมา หลายคนประหลาดใจว่า ทำไม ผมเป็นแพทย์ที่มีภารกิจมากจึงสามารถ มาปฏิบัติธรรมที่วัดทุกอาทิตย์ได้ ทั้งนี้เพราะผมเห็นคุณค่าของการมาวัดในแต่ละครั้งมากๆว่า จริงๆแล้วเนี่ยหากเราเข้าใจความสำคัญอย่างถ่องแท้ ก็จะสามารถจัดสรรเวลามาได้อันนี้คุณหมอท่านพูดถูก คือถ้าเราเห็นคุณค่าว่า มาวัดนี่ดีนะ ไอ้คำว่าไม่มีเวลาไม่มีในโลกหรอก เดี๋ยวมันก็บริหารเวลาเป็น ปัจจุบันผมมีอาชีพเป็นจิตแพทย์ ทำหน้าที่ในการบำบัดรักษาผู้ที่มีปัญหาทางสุขภาพจิต ในทุกระดับและทุกประเภท ตั้งแต่ระดับอ่อนๆจนถึงระดับแก่ๆขั้นเสียสติก็มี ที่ผ่านมาพบว่าส่วนใหญ่คนที่มีปัญหาทางสุขภาพจิต มักเกิดจากการที่ตัวผู้ป่วยไม่สามารถควบคุม หรือทำความเข้าใจปัญหาต่างๆที่เกิดกับตัวเองได้ ว่าเกิดจากอะไร ทำไมตัวเองถึงต้องประสบเคราะห์ร้ายกว่าคนอื่น และบางทีมักคิดว่าตัวเองเนี่ย ช่างเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดในโลก ทั้งๆที่มีขา มีแขนมีหัวมีตัวเนี่ย แล้ววันหนึ่งผมก็พบว่า คำตอบที่สามารถตอบคนไข้ได้ อย่างสมบูรณ์ ไม่ได้มาจากประสบการณ์ทางวิชาชีพ หรือตำราแพทย์ชั้นสูงเลย แต่คำตอบที่มีเหตุและผลอย่างลึกซึ้ง กลับหาได้จากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่าน โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันในรายการ Case Study ของจารย์ดาวธรรมคุณครูไม่ใหญ่นั่นเอง ผมจึงได้นำหลักกฎแห่งกรรมจากฝันในฝันไปตอบคำถาม แล้วก็อธิบายให้แก่คนไข้ ซึ่ง ผลสะท้อนกลับที่ได้รับคือ ใบหน้าที่ปราศจากความสงสัย และประกายแห่งความหวัง คนไข้บางคนถึงก็ถามว่า เอ๊ะคุณหมอศึกษาธรรมะวัดไหนนะ อยากจะขอไปวัดนี้ด้วย แต่แล้ววันหนึ่งจิตแพทย์อย่างผม ก็ต้องพบกับการพลัดพรากและการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ซึ่งผมไม่สามารถหาคำตอบด้วยตัวเองได้ จึงต้องกราบขอความเมตตาจากคุณครูไม่ใหญ่ครับอ๋อ นึกว่าอะไร คุณพ่อของผม เดินทางมาจากเมืองจีนตั้งแต่ยังเล็ก คุณพ่อเป็นคนขยันใจดีซื่อสัตย์รักครอบครัว ชอบไหว้เจ้า เวลาไปศาลเจ้ามักจะบริจาคเงินใส่ชื่อของลูกทุกทุกคน ถ้าไม่ติดเหล้าบุหรี่แต่ถ้าหากมีคนนำเหล้ามามอบให้เป็นของขวัญก็จะเก็บไว้ แล้วค่อยนำออกมาเลี้ยงเวลาที่มีการรวมญาติกัน ช่วงบั้นปลายของชีวิต ดวงตาข้างหนึ่งของคุณพ่อเป็นต้อหิน มีอาการปวดมาก แต่เนื่องจากคุณพ่อไม่ได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของหมออย่างเคร่งครัด จึงทำให้อาการรุนแรงขึ้น จนตาข้างนั้นต้องบอดไปในที่สุด และท่านยังมีอาการปวดศีรษะจากความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นเหตุให้เส้นเลือดในสมองแตก ท่านเป็นอัมพฤกษ์ก่อนที่จะเสียชีวิตด้วยวัย 71 ปี คุณแม่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมาก ท่านจะไปวัดทุกวันพระ และเมื่อมารู้จักกับหมู่คณะ แม้ว่าท่านจะต้องเดินทางไกลมาจากจังหวัดลำพูน แต่ท่านก็มาร่วมงานบุญต่างๆที่วัดอย่างสม่ำเสมอ ในวันที่เกิดอัศจรรย์ตะวันแก้ว คุณแม่ก็ได้เห็นพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำทองคำ กลางดวงตะวันแก้วด้วยดวงตาของท่านเอง เห็นไหม เป็นพยานยืนยัน ไม่ได้ไปยิงเลเซอร์เลย ในปี 2545 หมอก็ได้ตรวจพบปอดข้างขวาเป็นเซลล์มะเร็งประเภทอันตราย และมะเร็งก็ได้ลุกลามไปยังต่อมน้ำเหลืองบริเวณใกล้เคียงแล้ว ซึ่งตามธรรมดาผู้ป่วยขั้นนี้ จะอยู่ได้ไม่เกิน1 ปี พวกลูกๆจึงให้คุณแม่เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝัน และเมื่อติดจานดาวธรรมแล้วก็ให้ท่านดูทุกวัน นับว่าเป็นผลดีอย่างยิ่งเพราะทำให้คุณแม่ ได้รับที่พึ่งทางใจ และอยู่ในบุญจนกระทั่งมีอายุเกินกว่าเวลาที่หมอคาดการไว้เสียอีก จากการที่คุณแม่ได้ฟังคำของคุณครูไม่ใหญ่ที่ว่า อยู่บ้านได้บุญนิดๆธรรมวัดได้บุญนิดๆดังนั้นแม้ในเวลาที่แม่ ต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆแต่คุณแม่ก็จะหอบสังขารนั่งรถเข็นพร้อม สายน้ำเกลือโอ้โห มาร่วมงานบุญใหญ่ในปี 2547 อย่างไม่ท้อแท้ ตั้งแต่หอฉันคุณยายมาฆบูชา 300,000 องค์ 300,000 ปลื้ม ทุกครั้งที่ได้มาวัด คุณแม่จะปลื้มและก็สดชื่นมาก ตลอดเวลาที่อยู่ในโรงพยาบาล คุณแม่อยู่ในบุญ ลูกๆพูดเรื่องบุญอะไรท่านก็จะรู้เรื่องตลอด จนวันหนึ่งท่านหลับไปแล้วก็ฝันว่า ได้ถวายปัจจัยหลวงพ่อ 1M หรือแม้บางคืนเวลาตีหนึ่ง ท่านก็ตื่นขึ้นมาบอกลูกว่า แม่ จะกลับบ้านไปเอาสมบัติมาทำบุญ คงเป็นเพราะในใจลึกๆท่านคิดเสมอว่า จะต้องทำบุญกฐินจักรพรรดิกับหลวงพ่อให้ได้สา
สา
ธุ จนวันสุดท้ายแห่งชีวิต คุณแม่ฟังเสียงหลวงพ่อตลอด ลูกๆบอกคุณแม่นึกถึงองค์พระและสัมมาอรหัง จนกระทั่งท่านจากไปเมื่อ 2 กรกฎาคม 2547 ด้วยอาการสงบ เลยไม่ได้มาทำกฐินจักรพรรดิด้วยตัวเอง เห็นไหมจ๊ะ บุญใหญ่มาแล้ว อย่าคิดว่าแม่ครูไม่ใหญ่ชวนทำบุญบ่อยเหลือเกิน ยังไม่บ่อยจ้า ไม่ได้ชวนทุกวันเลย มีเว้นบางวัน แต่บุญเก่าที่เราทำมา เราใช้ทุกวันทุกอนุวินาที ใช้บุญเก่า ทุกอนุวิธีเมื่อไหร่บุญมันก็หมดไปทุกอนุวินาที แต่บุญใหม่นานๆทำทีกฐินเนี่ย365 วันมีวันเดียว เพราะฉะนั้นเราใช้บุญเก่าไปตั้ง364 วัน ถึงจะมีโอกาสได้ทำบุญกฐินวันเดียว อย่างนี้บอกบุญถี่ไหม
ไม่ที
ไม่ได้ถี่เลย ถ้าบอกให้ทำกฐินทุกวัน ให้ครบ365 วันนั่นเรียกว่าถี่ ทีนี้ปีละวันเดียว พี่สาวของลูก ลูกคนที่3ของคุณแม่ ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ร่วมบุญทุกบุญของวัดไม่ขาด รักการสร้างบารมีมาก ทุ่มเทเอาชีวิตเป็นเดิมพัน พี่สาวน่ะจะเดินทางจากจังหวัดละปูนหรือลำพูนเนี่ย มาทำบุญที่วัดพระธรรมกายเกือบทุกอาทิตย์ อย่าลืมว่า จะนึกว่าแค่ตลาดไทยมานี่นะ ละปูนนะ ก่อนถึงเชียงใหม่นั่นแหละมาทำบุญที่วัดพระธรรมกายเกือบทุกอาทิตย์ โดยไม่คำนึงว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไร จะเสี่ยงภัยเพียงไร จะเสียเวลาเพียงไหน ขอเพียงให้มีโอกาสได้มาร่วมงานบุญที่วัด ก็แล้วกัน ปรารถนาจะสร้างบารมีตามติด พระเดชพระคุณหลวงพ่อไปทุกภพทุกชาติ และพี่สาวคนนี้เองที่คอยดูแลคุณแม่ และพาคุณแม่เดินทางมาที่วัด ในช่วงปี 2544 เมื่อ3 ปีที่แล้วพี่สาวมีอาการลืมตาไม่ขึ้น แต่ไม่มีอาการง่วง เป็นเหมือนคนหนังตาตก บางครั้งลืมตาไม่ขึ้นนานเป็นวัน แต่ก็ยังสวมหัวใจ ออกไปทำหน้าที่กัลยาณมิตร บางครั้งถึงก็ต้องหลับตาพูดชวนคนมาวัดทำบุญ ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่แต่ก็ยังทำหน้าที่อยู่สาธุที่ทำหน้าที่ แต่ไม่ใช่สาธุเพราะดวงตาอย่างนั้นเนอะ พี่ชายคนโต ตอนเป็นเด็กเรียนเก่งมาก แต่ช่วงวัยรุ่นชีวิตกลับ พลิกผัน ถึงก็ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งการศึกษาและการงาน แต่ลูกๆของพี่ชายทุกคน กลับเป็นคนเก่งและดี เรียนแพทย์ วิศวะอีกทั้งมีความกตัญญูรักพ่อแม่กันทุกคน คำถาม คุณพ่อ ตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่ลูกอุทิศให้ หรือไม่ ท่านทำกรรมใดจึงไม่ปฏิบัติตัวตอนป่วยให้ถูกต้อง จนทำให้ต้องเสียดวงตาไปหนึ่งข้าง บุพกรรมใดที่ทำคุณแม่ต้องเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ขณะนี้อยู่ภพภูมิใด ขณะกำลังเดินทางสู่ปรโลก ทำตามหลักวิชาได้หรือไม่ จิตท่านเป็นอย่างไร บุญจากการถวายกฐินจักรพรรดิมีผลต่อชีวิตในปรโลกของคุณแม่อย่างไร ท่านมีอะไรฝากถึงลูกๆหรือไม่ ตอนนี้คุณพ่อทราบหรือไม่ว่าคุณแม่เสียชีวิตไปแล้ว ท่านทั้งสองได้พบกันบ้างหรือไม่ ต่างคนต่างมานะ ต่างคนต่างไป คุณพ่อแม่ทำกรรมมาอย่างไร จึงต้องลำบากในการประกอบอาชีพไม่มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน แม้จะมีสติปัญญาดีก็ตาม บุพกรรมใดทำให้พี่ชายคนโตมีชีวิตพลิกผัน จนไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต และทั้งๆไม่ค่อยจะมีโอกาสดูแลคุณพ่อคุณแม่ แต่ทำไมตัวพี่ชายจึงกลับมีลูกที่มีความกตัญญูสูงมาก พี่สาวมีอาการหนังตาตกลืมตาไม่ขึ้น ทั้งๆที่ไม่ง่วงเลยเป็นเพราะเหตุอันใด และจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร ทำไมพี่สาวคนนี้ถึงผูกพันกับคุณแม่มากและอานิสงส์จากการดูแลคุณแม่ จะเป็นอย่างไร ขณะนี้แม้พี่สาวจะต้องทำ มาหาสร้างบารมี แต่ก็รักในการประพฤติพรหมจรรย์ไปด้วย พี่สาวเคยสร้างบุญกับหมู่คณะมาอย่างไร มีหน้าที่อย่างไรครับ ตัวกระผมเองมีบุพกรรมอย่างไรจึงต้องมาเป็นจิตแพทย์
ครับ
รักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาทางสุขภาพจิต
ครับ
เพราะมีกรรมเกี่ยวพันกับสุรามาหรือเปล่าครับ
อ๋อ
และตัวกระผมเคยร่วมสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรครับ เป็นไง น่าศึกษาลองจิ้นกันดูสิสันนิษฐานสันนิษฐาน
ศึกษา สันนิษฐานว่า
<laughs> สันนิษฐานไม่ออกบอกฝันในฝัน
ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรา ฟังเป็นเพลิน พ่อบ้านบางคนถามแม่บ้าน
ครับ
เอ้เธอแล้วตกลงเป็นนิยายหรือเปล่าเนี่ย แล้วตกลงมีจริงหรือเปล่าเนี่ย
ต้องมาติดตามรายการชีวิตในดังสารวัตร
<laughs> ก็มันฝันในฝัน ตื่นมาหาหนึ่งที
ครับ
คุณพ่อเสียดวงตาเป็นหนึ่งข้างเพราะ กรรมในอดีต เคยไปชกดวงตาคู่กรณี เรื่องก็มีอยู่ว่า ชาตินั้นท่านเป็นพ่อค้าในเมืองเมืองหนึ่ง ได้มีเรื่องทะเลาะกันกับเพื่อนบ้าน ที่นิสัยไม่ดี ชอบพูดจาชวนทะเลาะ ปากเสีย
ครับ
<laughs> วันหนึ่ง
ครับ
ท่านเลยโมโหมาก
ครับ
ก็เลยต่อยไปโดนดวงตาข้างหนึ่งแตก ทำให้ดวงตาเพื่อนบ้านค่อยๆเสื่อม
ครับ
แล้วก็บอดในที่สุด เศษกรรมนี้จึงตามมาให้มีอาการดังในชาตินี้
ครับ
และกรรมบันดาลทำให้ไม่ยอมปฏิบัติตัว ตอนป่วยจนทำให้ดวงตาเสื่อมและเสียดวงตาไปหนึ่งข้างจ้า แล้วก็อีกกรรมหนึ่งคือฆ่าสัตว์ทำอาหาร กรรมนี้จึงทำให้เป็นอัมพฤกษ์ เส้นโลหิตในสมองแตกตายจ้า ตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อชั้นจาตุมหาราชิกา สายคนธรรพ์ มีวิมานเป็นทองขนาดปานกลาง ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้ท่านมีทิพยสมบัติ เพิ่มขึ้นจ้า คุณแม่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเพราะ กรรมในอดีตที่ท่านเคยเกิดในสังคมเกษตรกรรม ที่ใช้แรงงานสัตว์หนักมากจนเหนื่อยหอบ เนี่ยมาเกิดในสังคมนี้จะต้องวนเวียนอยู่ไอ้นี้ ใช้แรงงานสัตว์มั่งฆ่าสัตว์ทำอาหารมั่งอะไรต่างๆก็เพราะว่าทำทานมาในอดีตมันน้อยแล้วไม่ค่อยจะได้ทำ กับกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร จึงทำให้เป็นอย่างนี้ เป็นโรคมะเร็งอะไร ตายแล้วก็นึกถึงบุญทุกบุญได้ และได้ทำตามหลักวิชา ได้มีเทวรถมารับ แล้วก็มาเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์เพื่อระลึกถึงบุญ แล้วก็แวบไปวงบุญวิเศษเขตเสบียงจ้า
สาธุ
ไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตเสบียง ไม่ได้เจอกับคุณพ่อเลยจ้า คุณพ่อไปจตุ
ครับ
ขณะนี้กำลังจะไปกราบมหาสมณะเทวบุตร ได้ฝากข้อความมาว่าท่านมีความสุขดี ให้ลูกตั้งใจสร้างบารมีต่อไป จะได้มาอยู่ ดุสิตบุรีวงบุญวิเศษด้วยกันจ้า ที่คุณพ่อและคุณแม่ไม่มีโอกาส ได้ศึกษาเล่าเรียน ทั้งที่มีสติปัญญาดีและต้องมาประกอบอาชีพด้วยความลำบากเพราะ ในอดีตท่านทั้งสองไม่มีบุญในการส่งเสริมการศึกษา และมีเชื้อแห่งความตระหนี่ อีกทั้งมีความเชื่อว่า คนเราน่ะจะรวยนั้น ต้องขยัน อดทน และด้วยกำลังหนึ่งสมองสองมือเท่านั้น ก็ถูกส่วนหนึ่งแต่ไม่สมบูรณ์ ต้องขยันมีความเพียรมีความอดทน มีแค่หนึ่งสมองสองมือก็สำเร็จ คิดแค่คือถูกครึ่ง ดังนั้นท่านจึงมักจะไม่ค่อยทำบุญทำทานกับเนื้อนาบุญ กับนักบวช แต่ถ้าจะทำก็จะทำแบบสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือคนยากคนจน ตามโอกาสจ้ะ ดังนั้นช่วงต้นของชีวิตจึงลำบากแต่ก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ แต่ถึงอย่างไรก็ต้องเหนื่อยจ้า พี่ชายคนโตที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะกรรมในอดีต คบคนพาลเป็นมิตร เป็นพวกนักเลง ได้เคยไปทำร้ายคนอื่นจนพิการ ชาตินี้จึงทำอะไรไม่ค่อยจะขึ้น แต่ก็มีบุญอีกชาติหนึ่งที่มีความกตัญญูต่อบิดามารดามาส่งผลในชาตินี้ จึงได้ลูกดีมีบุญมาเกิด แล้วก็ได้เลี้ยงดูแลพี่ชายคนโตอย่างดี แม้ชาตินี้จะไม่ค่อยได้ดูแลบิดามารดาเท่าไหร่ นักจ้ะ
ครับ
พี่สาวหนังตาตกลืมตาไม่ขึ้นทั้งๆที่ไม่ง่วงเพราะกรรมล้อเลียน
อ่ะ
เรื่องมีอยู่ว่า
ครับ
ชาติหนึ่งได้เกิดเป็นผู้ชาย เป็นเด็กวัด ในวัดนั้นมีหลวงตาแก่ๆ
ครับ
หนังตาตก อยู่องค์หนึ่ง เวลาหลวงตาจะพูดหรือเทศมักชอบหลับตาพูด
อ๋อ
หรือเทศ
ครับ
เพราะหนังตาท่านตก เด็กวัดคนนี้ก็ชอบมาทำท่าล้อเลียนลับหลัง เพราะกรรมนี้ จึงทำให้เป็นโรคหนังตาขี้เกียจลืม เขาเรียกโรคหนังตาขี้เกียจลืม
ครับ
หนังตาไม่ alert คือ หมดอารมณ์ลืม
โอ้
ขี้เกียจลืม
ล้อเลียน
คล้ายๆคนแก่งั้นนะ
ครับ
แล้วผ่าน case study มาเคสหนึ่งเด็กไปชิงช่องที่มุมกำแพงวัด
ใช่ครับ ครับ
อันนี้มาล้อเลียน
ครับ
ข้างหลัง จะแก้ไขให้พี่สาวอยู่ในบุญทุกบุญแล้วก็นึกน้อมบุญอุทิศให้แก่หลวงตา ที่เราเคยไปล่วงเกินบ่อยๆจ้ะ หรือมาถวายสังฆทานพระ แล้วก็กราบขอขมา ให้พระเป็นตัวแทนหลวงตาทั้งหมด
ครับ
หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายจ้า พี่สาวผูกพันกับคุณแม่มากเพราะพี่สาวมีความกตัญญู และด้วยอานิสงส์นี้จะทำให้มีคนช่วยดูแลอุปถัมภ์พี่สาวไปตลอดทำให้ชีวิตไม่ลำบากตกต่ำจ้า พี่สาวเคยเป็นกองเสบียงของหมู่คณะมาก่อนโดยชาติในอดีต เคยมีครอบครัว แต่ครอบครัวไม่เอาไหนเลย มีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องลูกและสามี
ครับ
จึงอธิษฐานจิตทุกครั้งที่ทำบุญในชาติที่แล้ว ขอย้ายมีครอบครัว ชาตินี้จึงได้ประพฤติพรหมจรรย์ แต่กรรมกาเมยังไม่หมด ชาตินี้จึงมาเป็นผู้หญิงจึงยังเป็นผู้หญิงอยู่
ครับ
เมื่อตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ในชาตินี้จนตลอดอายุไข และอธิษฐานจิตขอให้ได้เป็นผู้ชายชาติถัดไปก็จะสมปรารถนาจ้า ที่ลูกต้องมาเป็นจิตแพทย์ในชาตินี้ ซึ่งต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีคนเป็นโรคจิตประสาท
ครับ
โอ้
โอ้
แวดล้อมเลย
ครับ
คิดดู <laughs>
<laughs> รอบ
แพทย์ไม่เป็นเองกับบุญนักหนาแล้ว
ครับ
สันนิษฐานดิ
กรรมสุราเลี้ยงเหล้าเขา เลี้ยงเหล้า
เก่งจังเลยทั้งเก่งทั้งดี กรรมในอดีตลูกชอบเลี้ยงสุราลูกน้องบริวาร ในเทศกาลจัดงานฉลองบ่อยๆถึงทำให้ชาติถัดมาได้ไปเกิด ในครอบครัวที่บิดาเป็นโรคจิตคุ้มคลั่ง
โอ
ไม่ใช่ชาตินี้นะ
้ ครับครับ
คือชาตินั้นชอบเลี้ยงและอีกชาติถัดมาอีกชาติ ครอบครัวที่มีบิดาเป็นโรคจิตคุ้มคลั่ง ในชาตินั้นตัวเองก็มีความทุกข์ใจและสงสารพ่อ ที่มีอาการดังนี้อย่างมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้อย่างไร ต่อมาก็ได้มาเจอหมู่คณะ
ครับ
ไม่ได้ทำบุญมักจะอธิษฐานว่า ขอให้ตัวเองมีความรู้ที่สามารถจะช่วยคนให้หาย จากโรคจิตประสาทนี้ได้ ด้วยความคิดสงสารพ่อในชาตินั้น กอบกับมีอัธยาศัยที่มีจิตชอบช่วยเหลือผู้อื่น จึงมีจิตเมตตาอารีอ่อนโยน ชาตินี้กรรมเลี้ยงสุรา อธิษฐานจิต
ครับ
และอัธยาศัยที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีจิตเมตตา จึงเลือกที่จะมาเป็นจิตแพทย์เพื่อช่วยเหลือคนดังกล่าวจ้า ลูกก็ได้เป็นกองเสบียงของหมู่คณะมาหลายชาติแล้ว นี่ก็เป็นเคสสตี้สั้นๆสำหรับคืนนี้ เดี๋ยวเรามาดูภาพกัน คุณพ่อเสียดวงตาไปหนึ่งข้าง เพราะกรรมในอดีตชาติ ท่านเป็นพ่อค้าเมืองหนึ่ง ได้ไปเรื่องทะเลาะกันกับเพื่อนบ้านที่นิสัยไม่ดี ชอบพูดจาชวนทะเลาะ วันหนึ่งโมโหมาก เลยต่อยไปโดนดวงตาข้างหนึ่งแตก ทำให้ดวงตาเพื่อนบ้านค่อยๆเสื่อมแล้วก็บอดในที่สุด กรรมบันดาลก็เลยทำให้คุณพ่อไม่ยอมปฏิบัติตัวตอนป่วย จนดวงตาเสื่อม และกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารจึงทำให้เป็นอัมพฤกษ์เส้นโลหิตในสมองแตกตาย ตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อชั้นจตุมหาราชิกา สายคนธรรพ์ มีวิมานทองขนาดปานกลาง ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้น คุณแม่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเพราะกรรมในอดีตชาติ ที่ท่านเคยเกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้ใช้แรงงานสัตว์ หนักจนเหนื่อยหอบกับกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร คุณแม่ตายแล้วนึกถึงบุญทุกบุญได้ แล้วก็ได้ทำตามหลักวิชาโดยมีเทวรถมารับ แล้วก็มาเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์เพื่อระลึกนึกถึงบุญ แล้วก็แวบไปวงบุญวิเศษเขตเสบียงไม่ได้เจอกับคุณพ่อจ้า ขณะนี้กำลังไปกราบมหาสมณะเทวบุตร ได้ฝากข้อความว่าท่านมีความสุขดี ให้ลูกตั้งใจสร้างบารมีต่อไป จะได้มาอยู่วงบุญพิเศษด้วยกัน ที่คุณพ่อและคุณแม่ไม่มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน และต้องมาประกอบอาชีพด้วยความลำบาก เพราะในอดีตทั้งสองไม่มีบุญในการส่งเสริมการศึกษา และก็มีเชื้อแห่งความตระหนี่ อีกทั้งมีความเชื่อว่า คนเราน่ะ จะรวยได้ ต้องขยันอดทน และด้วยกำลังหนึ่งสมองสองมือเพียงเท่านั้น คือเข้าใจเพียงแค่นี้ เหมือนชาวโลกทั่วไปแหละที่เข้าใจอย่างนี้ คือความเข้าใจมันยังไม่สมบูรณ์ ดังนั้นท่านจึงมักจะไม่ค่อยทำบุญทำทานกับเนื้อนาบุญ แต่จะทำก็จะทำแบบสังคมสงเคราะห์ ช่วยเหลือคนยากจนตามโอกาสเท่านั้น จริงๆแล้วต้องทำทั้งสองอย่างทั้งสังคมสงเคราะห์และก็เนื้อนาบุญด้วย พี่ชายคนโตที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะกรรมในอดีต คบคนพาลที่เป็นพวกนักเลง ได้เคยไปทำร้ายคนอื่นจนพิการ ชาตินี้ จึงทำอะไรไม่ค่อยจะขึ้น แต่มีบุญจากอีกชาติหนึ่ง ที่มีความกตัญญูต่อบิดามารดามาส่งผลในชาตินี้ จึงได้ลูกดีมีบุญมาเกิด และได้เลี้ยงดูพี่ชายคนโตอย่างดี แม้ชาตินี้ จะไม่ค่อยได้ดูแลบิดามารดาเท่าไหร่ พี่สาวหนังตาตกลืมตาไม่ค่อยขึ้นเพราะกรรมล้อเลียน เรื่องมีอยู่ว่าชาติหนึ่งได้เกิดเป็นผู้ชาย เป็นเด็กวัด ในวัดนั้นมีหลวงตาแก่ๆหนังตาตก เวลาหลวงตาจะพูดหรือเทศ มักชอบหลับตาพูดหรือเทศ เด็กวัดคนนี้ก็ชอบทำท่าทางล้อเลียนลับหลัง
เฮ้อ
<laughs> พี่สาวผูกพันกับคุณแม่ เพราะพี่สาวมีความกตัญญู และด้วยอานิสงส์นี้จะทำให้ พี่สาวจะมีคนช่วยดูแลอุปถัมภ์ไปตลอด จะทำให้ชีวิตไม่ลำบากตกต่ำจ้า พี่สาวเคยเป็นกองเสบียงของหมู่คณะมาก่อน โดยอดีตชาติเคยมีครอบครัว แต่มีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องลูกและสามี จึงอธิษฐานขออย่าให้มีครอบครัว ในชาตินี้จึงได้ประพฤติพรหมจรรย์ แต่กรรมกาเมยังไม่หมดชาตินี้จึงยังเป็นผู้หญิงอยู่ ให้ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ในชาตินี้ไปตลอดอายุขัย และอธิษฐานจิตขอให้ได้เป็นผู้ชาย ชาติถัดไปก็จะได้สมปรารถนานะจ๊ะ ที่ลูกต้องมาเป็นจิตแพทย์และในชาตินี้ต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อม ที่มีคนเป็นโรคจิตประสาท เพราะกรรมในอดีต ลูกได้ชอบเลี้ยงสุราลูกน้องและบริวารในเทศกาลต่างๆจัดงานฉลองบ่อยๆจึงทำให้ชาติถัดมาได้ไปเกิดในครอบครัวที่บิดาเป็นโรคจิตคุ้มคลั่ง ตัวเองก็มีความทุกข์ใจและสงสารพ่อ
ครับ
ที่มีอาการดังนี้อย่างมากและก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้อย่างไร
ครับ
ต่อมาได้มาเจอหมู่คณะ ไม่ได้ทำบุญมักจะอธิษฐานว่า ขอให้ตัวเองได้มีความรู้ที่สามารถช่วยคนให้หายจากโรคจิตประสาทนี้ได้ ด้วยความคิดสงสารพ่อในชาตินั้น ประกอบกับ มีอัธยาศัยและจิตใจที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น จึงมีจิตใจเมตตาอารีอ่อนโยน ชาตินี้จึงเลือกที่จะเป็นจิตแพทย์เพื่อช่วยเหลือคน ตัวลูกเองได้เป็นกองเสบียงของหมู่คณะมาหลายชาติแล้วจ้า นี่ก็เป็นเรื่องราวเคสสตี้สั้นๆสำหรับคืนนี้นะจ๊ะ